แผนธุรกิจบริษัท Perfect Life Network จำกัด เริ่มต้นจากการกรอกข้อมูลใบสมัครให้เรียบร้อยครบถ้วน และมียอดสั่งซื้อสินค้าเพื่อรับสิทธิ์ในการเป็นสมาชิก และเป็นผู้จำหน่ายอิสระ หรือหุ้นส่วนของบริษัท โดยมีตำแหน่งทางธุรกิจเป็นตัวกำหนดรายได้ จากแผนการตลาดที่บริษัทกำหนด ดังนี้ ตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งบรอนซ์ มียอดสะสมส่วนตัว 500 PV ตำแหน่งที่ 2 Silver มียอดสะสมส่วนตัว 1,000 PV ตำแหน่งที่ 3 ตำแหน่ง Gold มียอดสะสมส่วนตัว 4,000 PV ตำแหน่งที่ 4 ตำแหน่ง Diamond มียอดสะสมส่วนตัว 8,000 PV และตำแหน่งที่ 5 ตำแหน่ง Blue Diamond มียอดสะสมส่วนตัว 12,000 PV การขึ้นตำแหน่งทางธุรกิจ ทุกตำแหน่งสามารถสะสมได้ไม่กำหนดระยะเวลา หรือจะเกิดจากการทำคุณสมบัติต่างๆ เพื่อขึ้นตำแหน่งตามโปรโมชั่นที่บริษัทกำหนด การรับรายได้จากแผนธุรกิจของบริษัทมี 5 ทางดังต่อไปนี้ รายได้ทางที่ 1 กำไรจากการขายปลีก 15-45% รายได้ทางที่ 2 โบนัสขยายองค์กร 50-100% จากยอด PV รายได้ทางที่ 3 โบนัสบริหารองค์กร ทีมอ่อน 15-30% ทีมแข็ง 10% รายได้ทางที่ 4 โบนัสบริหารองค์กร Matching Bonus 50-150% รายได้ทางที่ 5 โบนัสจาก Unilevel 15 ชั้นลึก 10% รายได้ทางที่ 1 กำไรจากการขายปลีก 15-45% กำไรจากการขายปลีก บริษัทให้ท่าน 15-45% ยกตัวอย่างเช่น ราคาบริเกรฟคอลลาพลัส ราคาขายปลีก ราคาสมาชิก 450 บาท กล่องละ 600 บาท กำไรส่วนต่างที่สมาชิกได้รับคือ 150 บาท เป็นต้น รายได้ทางที่ 2 โบนัสขยายองค์กร 50-100% หลังจากที่สมาชิกมีตำแหน่งทางธุรกิจ ผลประโยชน์ที่จะได้รับคือ เมื่อท่านไปแนะนำสมาชิกใหม่ ในใบสมัครกรอกว่าท่านเป็นผู้แนะนำสมาชิก รหัสนั้นจะเป็นชั้นที่ 1 ของท่านเสมอ นั่นแสดงว่าท่านสามารถที่จะขยายองค์กรชั้นที่ 1 ได้ไม่จำกัดจำนวน และถ้าชั้นที่ 1 ทุกๆ รหัสไปแนะนำต่อ หรือขยายธุรกิจของเขาต่อ ก็จะเป็นชั้นที่ 2 ของท่าน เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ตามลำดับชั้นการแนะนำ จากแผนการตลาดการคำนวณโบนัสขยายองค์กรจะเป็นไปตามตำแหน่งทางธุรกิจที่ท่านดำรงตำแหน่งในขณะนั้นๆดังนี้ ตำแหน่งบรอนซ์ รับโบนัสขยายองค์กร 1 ชั้น 50% ตำแหน่ง Silver รับโบนัสขยายองค์กร 1-2 ชั้น 50% และ 20% ตำแหน่ง Gold รับโบนัสขยายองค์กร 1-3 ชั้น 50% 20% และ 10% ตำแหน่ง Diamond รับโบนัสขยายองค์กร 1-4 ชั้น 50% 20% 10% และ 10% ตำแหน่ง Blue Diamond รับโบนัสขยายองค์กร 1-5 ชั้น 50% 20% 10% 10% และ 10% รายได้ทางที่ 3 โบนัสบริหารองค์กร ทีมอ่อน 15-30% ทีมแข็ง 10% การคำนวณผลประโยชน์ในส่วนของโบนัสบริหารองค์กร จะคำนวณตามตำแหน่งทางธุรกิจของท่านเช่นเดียวกัน ดังนี้ ตำแหน่งบรอนซ์ ท่านจะได้รับโบนัสจากทีมอ่อน 15% ทีมแข็ง 10% รายได้สูงสุดต่อเดือน 40,000 บาท ตำแหน่ง Silver ท่านจะได้รับโบนัสจากทีมอ่อน 20% ทีมแข็ง 10% รายได้สูงสุดต่อเดือน 120,000 บาท ตำแหน่ง Gold ท่านจะได้รับโบนัสทีมอ่อน 20% ทีมแข็ง 10% รายได้สูงสุดต่อเดือน 240,000 บาท ตำแหน่ง Diamond ท่านจะได้รับโบนัสจากทีมอ่อน 25% ทีมแข็ง 10% รายได้สูงสุดต่อเดือน 420,000 บาท ตำแหน่ง Blue Diamond ท่านจะได้รับโบนัสจากทีมอ่อน 30% ทีมแข็ง 10% รายได้สูงสุดต่อเดือน 800,000 บาท รายได้ทางที่ 4 โบนัสบริหารองค์กร หรือ Matching Bonus 50-150% ท่านจะได้รับผลประโยชน์สูงสุด 7 ชั้น ตามตำแหน่งทางธุรกิจ เริ่มจากตำแหน่งแรกที่จะมีการคำนวณโบนัสคือ ตำแหน่ง Silver โดยจะคำนวณตามตำแหน่งทางธุรกิจดังนี้ ตำแหน่ง Silver ท่านจะได้รับโบนัส 1 ชั้นคือ 50% จากรายได้ทีมแข็งของชั้นที่ 1 ตามผังโครงสร้างการขยายองค์กร ตำแหน่ง Gold ท่านจะได้รับโบนัส 1-3 ชั้นคือ 50% 30% และ 20% จากรายได้ทีมแข็งของชั้นที่ 1 ถึง 3 ตำแหน่ง Diamond ท่านจะได้รับโบนัส 1-5 ชั้นคือ 50% 30% 20% 20% และ 10% จากรายได้ทีมแข็งของชั้นที่ 1 ถึง 5 ตำแหน่ง Blue Diamond ท่านจะได้รับโบนัส 1-7 ชั้นคือ 50% 30% 20% 20% 10% 10% และ 10% จากรายได้ทีมแข็งของชั้นที่ 1 ถึง 7 รายได้ทางที่ 5 โบนัสจาก Unilevel 15 ชั้นลึก 10% โบนัสจาก Unilevel คำนวณค่าคอมมิชชั่นสูงสุด 15 ชั้นลึก โดยท่านจะได้รับผลประโยชน์ 10% จากการรักษาสิทธิ์ตามตำแหน่งของสมาชิก ภายใต้ผังองค์กรของท่าน ดังนี้ ตำแหน่ง Silver รับโบนัส 4 ชั้นลึก ตำแหน่ง Gold รับโบนัส 8 ชั้นลึก ตำแหน่ง Diamond รับโบนัส 12 ชั้นลึก ตำแหน่ง Blue Diamond รับโบนัส 15 ชั้นลึก โดยคำนวณแบบ Roll Up ซึ่งจะทำให้ท่านได้รับผลประโยชน์สูงสุด รับโบนัสทุกวันที่ 10 ของเดือนถัดไป บริษัท Perfect Life Network จำกัด ไม่มีข้อกำหนดหรือข้อบังคับในการรักษาสิทธิ์ของสมาชิก ทำให้สมาชิกสามารถมีผลประโยชน์จากรายได้ ช่องทางที่ 1 ถึง 3 โดยไม่ต้องรักษาสิทธิ์แต่อย่างใด ส่วนผลประโยชน์จากรายได้ช่องทางที่ 4 และ 5 เกิดจากการขยายองค์กรของท่าน ซึ่งจะทำให้ท่านมีรายได้อย่างมั่นคง โดยท่านสามารถเลือกรักษาสิทธิ์ตามตำแหน่งต่างๆ ที่ต่ำกว่าได้ โดยระบบจะคำนวณผลประโยชน์ให้ตามตำแหน่งที่ท่านเลือกรักษาสิทธิ์ ซึ่งท่านสามารถเลือกรักษาสิทธิ์ได้ตามความประสงค์ดังนี้ ตำแหน่ง Silver รักษายอด 200 PV ตำแหน่ง Gold รักษายอด 300 PV ตำแหน่ง Diamond รักษายอด 400 PV ตำแหน่ง Blue Diamond รักษายอด 500 PV นอกจากนี้ท่านยังมีรายได้ระหว่างการซื้อสินค้าเพื่อสะสมคะแนนในรหัสของตนเอง เพื่อขึ้นตำแหน่งทางธุรกิจ ซึ่งจะเริ่มมีรายได้ตั้งแต่ตำแหน่งบรอนซ์ขึ้นไป 1-5% จากยอด PV โดยคำนวณจ่ายตามตำแหน่งทางธุรกิจดังนี้ ตำแหน่งบรอนซ์รับ 1% จากยอด PV ตำแหน่งซิลเวอร์รับ 2% จากยอด PV ตำแหน่ง Gold รับ 3% จากยอด PV ตำแหน่ง Diamond รับ 4% จากยอด PV ตำแหน่ง Blue Diamond รับ 5% จากยอด PV เที่ยงตรง โปร่งใส ใส่ใจสมาชิก เพราะรายได้ที่มั่นคงของคุณ คือเป้าหมายสูงสุดของเรา